Hey, you wanna eat papaya? Huh? กอกอโอ้โหโอ้โหอร่อยไหม อร่อยไหม ครับ ขอบคุณยายเหลือครับ ขอบคุณครับ ฝากมะละกอมาให้ห่านห่านขอบคุณครับ ขอบคุณยายเหลือครับ โอ้โห อร่อยไหม <laughs> แซ่บเหรอแซ่บไหม แซ่บ อ๋อ นกกระยาง แซ่บไหมฮะ